โชว์เป๋าตังค์หน่อยพิชชี่
อุ๊ยแบบ beauty blogger
ล่าสุดที่กดเงินจำไม่ได้ว่าเมื่อไหร่แล้วด้วยซ้ำ
ที่ไม่ชอบอะไม่ชอบสิ่งนี้เว้ยเพราะรู้สึกว่ามันหนัก <laughs> คือเพราะมันเป็นเหล็กอะ
กูว่ามันไม่ได้หนักเพราะกระเป๋าตังค์หรอก
จริงๆมันคือ card holder ของ Kate Spade เว้ย
ไม่รู้อะกายลาโรเช่เออกีลาโรช
ตอนนั้นเรามีพี่ที่เขาที่รู้จักกันไปอเมริกา ก็เลยให้เขาซื้อมาฝากเขาซื้อมา
ได้มาอย่างไรใบนี้
แฟนเก่าซื้อให้ครับ
ปกติเป็นคนชอบสะพายกระเป๋าใบเล็กเว้ยสะพายกระเป๋าที่มันเป็นแบบ shoulder bag ใบเล็กอะนึกออกปะแล้วอันเนี้ยตอบโจทย์ที่สุด นี่คือทั้งชีวิตกูมีแค่นี้ เงินสด บัตรประชาชน ใบขับขี่ บัตรเครดิตสองใบ คีย์การ์ดคอนโด รถไฟฟ้า บัตรประกันสุขภาพ เหมือนมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ใส่แบงค์ไทยอะพอใส่แบงค์ไทยแล้วมันเกินเว้ย ก็ไม่เป็นไรก็ให้มันยับยับไปไม่เป็นไรช่วยๆได้
เป๋าตังจะใส่ไว้ในรถอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดแบบสมมติลงไปกินข้าวก็คือจะดึงแค่บัตรที่จะใช้ไปใบเดียวบัตรประชาชนบัตรใบขับขี่ที่เหลือหนาๆคือบัตรเครดิตมันแบบใส่กระเป๋าแล้วมันตุงอะไรเงี้ยแต่แบบมันมีกุญแจรถแล้วอะไรอย่างงี้ก็คือแบบแค่มีบัตรก็พอแล้วล่าสุดที่กดเงินจำไม่ได้ว่าเมื่อไหร่แล้วด้วยซ้ำ
กระเป๋าตังกุชชี่สีดำ
วิเวียนเวสต์วูดครับ
ซื้อให้เป็นของขวัญตัวเอง
เคยดูดวงแล้วหมอดูอะเอาวันที่ใดๆๆมาแล้วก็บอกว่าเราอะควรต้องใช้กระเป๋าตังค์สีแดง
คือโจทย์ของการหากระเป๋าตังค์ของเราคือ หนึ่ง ไม่ต้องพับแบงค์ สอง ใส่เหรียญได้ สาม มีช่องใส่บัตรเยอะ คือเปิดขึ้นมาปุ๊บทางซ้ายทางขวาปุ๊บปุ๊บปุ๊บช่องใส่แบงค์กลางแบงค์ได้เต็มๆใส่เหรียญได้เยอะไม่ได้ใส่แบบได้นิดเดียวพอปิดแล้วมันดูไม่หนาเถอะทะใหญ่ๆออกมา
มันใส่บัตรได้เยอะอะให้ดูเป็นคนโรคจิตไม่ชอบเอาแบงค์ไปพับอะ
ก็ไม่เป็นไรก็ให้มันยับยับไปไม่เป็นไรช่วยๆได้
เครื่องรางได้ทุกสำนักได้ทุกช่องได้ทุกประเทศเชื่อหมดอันนี้น่าจะจากฮ่องกงแบงค์ไปทำพิธีอ่ะอันนี้ห้ามใช้ multi culture อยู่ในนี้คูปองส่วนลดร้านหมูกระทะร้านเฮียเปียวอยู่โชคชัยสี่หวยค่ะที่ไม่ชอบอ่ะไม่ชอบสิ่งนี้เว้ยเพราะรู้สึกว่ามันหนักเพราะมันเป็นเหล็กอ่ะ
กูว่ามันไม่ได้หนักเพราะกระเป๋าตังค์หรอกไอ้ เฮ้ยทำไมมีสองใบ
เพราะว่าชมเพิ่งเรียนรู้ที่จะพกกระเป๋าตังค์สองใบ
จะอธิบายว่าทำไมมีสามอัน
คือต้องเท้าความก่อนเมื่อก่อนเนี้ยชมเป็นคนมีกระเป๋าใบเดียว จนกระทั่งชมได้เจอผู้หญิงคนนึงชื่อเนย
ทุกประเทศเชื่อหมด
เขาพกกระเป๋าสองใบ คือใบหนึ่งมันจะเป็นกระเป๋าตอแหลที่กระเป๋าที่เขาใช้ชีวิตทั่วไป กับกระเป๋าอีกใบหนึ่งเป็นกระเป๋าแบกบ้าน ชมก็เลยคิดว่าโอเคเดี๋ยวชมจะทำอย่างนั้นบ้าง ทีเนี้ยมันก็จะมีสองกระเป๋าตังค์ที่ชมจะเอาไว้ประจำแต่ละใบ อันนี้เป็นใบที่เอาไว้ใช้ใส่กระเป๋าเล็ก ง่ายต่อการดำรงชีวิต ช่องกลางก็จะมีเงิน ใบขับขี่บัตรประชาชน ข้างหลังอันนี้คือนามบัตรนั่นคือนามบัตรแล้วอยากใช้มาก ทำงานมาปีนึงอ่ะได้ใช้อยู่แบบสามรอบอะไรอย่างเงี้ย อีกใบหนึ่งอันนี้เป็นกระเป๋าตังค์ที่แม่ซื้อให้เมื่อนานมากแล้ว คือมันจุของได้เยอะมาก ใส่เหรียญแล้วก็มีนามบัตรด้วย อันนี้เป็นบัตรคัสตาร์ดนากามูระสั่งกันสามห้องไม่ไม่มีใครเอาเลยชมมาชอบไปแอบขโมยมาก็อันนี้เป็นบัตรซูชิโร่ที่มันต้องมีสองใบเพราะอะไรรู้ไหมเพราะสมมติว่าเราไปกับเพื่อนไปกับแฟนอย่างเงี้ยเราก็พกไปสองใบเพราะถ้าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาไม่มีบัตรอ่ะเราก็ให้เขาปั๊มให้การวางแผนชีวิต
จะอธิบายว่าทำไมมีสามอัน actually แบบกระเป๋าตังค์ที่ใช้จริงกับกระเป๋าตังค์ dummy อันนี้คือกระเป๋าตังค์ dummy ทุกครั้งเวลาเราจ่ายเงินเราจะใช้มือถือ ที่เป็นถือว่าเป็นกระเป๋าตังค์จริงๆสำหรับเราตอนนี้นะ มันเลยไม่ค่อยมีเงินอยู่ในนี้ <laughs> เก็บบัตร เก็บใบเสร็จ เก็บใบประกันอะไรอย่างเงี้ย แต่เงินจริงๆอ่ะอยู่ในนี้ ก็คือบัตรเครดิตเราจะใส่ในเนี้ยไอ้ที่มันเป็นแบบเก็บบัตร คือเราสามารถออกจากบ้านด้วยมือถือกุญแจรถกุญแจบ้านจบ อันนี้เอาไว้จ่ายค่าที่จอดรถที่สแกนจ่ายไม่ได้ ซึ่งมันจะมีเงินสดอยู่ในนี้ นิดนึง Daily Bag อะจะมีแค่ สอง อันนี้ อันก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นอันนี้ก็คือเป็น actual กระเป๋าตังค์เนาะใหญ่มากก็คือแนวนอน มีเงินมีตังค์มีบัตรและใส่มือถือเข้าไปอีกได้ เราจะไม่ถือว่านั่นคือกระเป๋าหนึ่งใบ เราถือว่านั่นคือกระเป๋าตังค์ที่ใส่มือถือได้ อืม